ดินน้ำลมไฟเนี่ยพยายามให้เกิดภาวะของดินคลาย แล้วก็ธาตุลมเคลื่อนไฟอุ่นพอดีแล้วก็กระจาย ส่วนน้ำชุ่มไหลเวียน ส่วนอากาศซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นตัวที่ว่างเนี่ยควรจะเปิดกว้างแล้วก็มีที่ว่างอย่างเหมาะสมนะครับคือไม่แคบไม่กว้างเกินไปนะครับ ส่วนวิญญาณก็คือธาตุรู้หรือธาตุที่เรารับรู้ได้ ซึ่งมีในสิ่งที่มีชีวิตนะครับ ก็คือวิญญาณตระหนักรู้ ในที่นี้เนี่ยเรามีเรื่องของธาตุเนี่ยที่เป็นธาตุตามธรรมชาตินี่ครับ เรามี keyword นะครับที่การดูแลสมดุลธาตุเนี่ย ถ้าเราดูแลได้ดีเนี่ยในเชิงสุขภาพนะครับ ก็จะช่วยให้เรามีสมดุลที่ดีแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะครับ อธิบายในแบบที่เข้าใจง่ายคือว่าดินน้ำลมไฟเนี่ย พยายามให้เกิดภาวะของดินคลาย แล้วก็ธาตุลมเคลื่อน ไฟอุ่นพอดีแล้วก็กระจาย ส่วนน้ำชุ่มไหลเวียน ส่วนอากาศซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นตัวที่ว่างเนี่ยควรจะเปิดกว้างแล้วก็มีที่ว่างอย่างเหมาะสมนะครับคือไม่แคบไม่กว้างเกินไปนะครับ ส่วนวิญญาณก็คือธาตุรู้หรือธาตุที่เรารับรู้ได้ ซึ่งมีในสิ่งที่มีชีวิตนะครับ ก็คือวิญญาณตระหนักรู้ ดินคลายลมเคลื่อนไฟอุ่นกระจาย น้ำชุ่มไหลเวียน อากาศเปิดกว้างแล้วก็วิญญาณตระหนักรู้คือเท่าทันนั่นเองนะครับ keyword สำคัญคือคุมไฟให้อยู่นะครับเพราะว่าเนี่ยหมอเจอจากเคสจริงหลายคนนะครับที่เหมือนไฟไม่มีไข้นะครับ คนจะเข้าใจว่าต้องเป็นไข้คือไข้สูงหรือร้อน บางคนก็เนี่ยอาหารไม่ย่อยบางคนก็มีภาวะแบบนอนไม่หลับ หรือบางคนมีภาวะแบบเนี่ยผื่นขึ้นภูมิแพ้ขึ้นนะครับเขาเรียกคุมไม่อยู่มันกระเพื่อมนะครับ ถ้าเป็นอารมณ์ชัดเจนเดี๋ยวรู้สึกหงุดหงิดเดี๋ยวเศร้ารู้หงุดหงิดเดี๋ยวเศร้าแบบร้อนขึ้นร้อนลงนะครับอันนี้ก็เหมือนคุมไม่อยู่ผมบอกไฟต้องอุ่นกระจายอุ่นหมายความว่าไม่ร้อนและไม่เย็นเกินไปนะครับ อันนี้ก็อยากจะบอกว่าเป็นวิธีในการ ทั้งสังเกตอาการแล้วก็สามารถตรวจตนเองได้นะครับถ้าจับไปเนี่ยอุณหภูมิต้องพอดีไม่ร้อนไม่เย็นนะครับ หรือปัสสาวะอุจจาระถ้าปัสสาวะร้อนหรือสีเข้มนี่ก็เป็นวิธีการตรวจนะครับสีเข้มผิดปกติผิวหนังมันดูมีแดงหน้าคล้ำเหมือนน้ำเนี่ยครับเนี่ยมันเดือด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 นะครับมันก็จะเริ่มมีปัญหาแบบข้นแห้งนะครับเพราะงั้นเริ่มต้นที่คุมไฟให้อยู่นะครับ ทีนี้ทำไมหมอถึงพูดคุมไฟเยอะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ต้องบอกว่าโรคที่เกี่ยวกับ ไข้หวัดนะครับรวมถึงโรคที่หมอพูดเนี่ยครับโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยภูมิแพ้ผื่นคันมีปัญหาเรื่อง กินนอนหลับขับถ่ายต่างๆนะครับระบบธาตุไฟเป็นระบบที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเราดีหรือว่ามันมีภาษาเขาเรียกปิดตังคือวังหน้าคือปิดตังคือเกี่ยวกับเกี่ยวข้องระบบของธาตุไฟค่อนข้างเด่นมันเป็นวังหน้าคือเป็นด่านแรก ถ้าไฟเราดีภูมิคุ้มกันเราดีแล้วก็จะไม่เป็นภูมิแพ้ง่ายหรือเราจะไม่ได้ติดหวัดง่ายนะครับดังนั้นการคุมไฟเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับ แล้วทีนี้การที่เรา คุมไฟเนี่ยมันก็จะมาการเติมน้ำ สังเกตไหมครับกลับมาที่ ตัว ขวดของเราเหมือนเดิมนะครับถ้าไฟเรามากเดือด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 อยู่น้ำแห้ง แล้วแบบเหมือนเดือดปุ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 ดลมอั้นเนี่ยหมอจะชอบเปรียบเทียบเหมือนต้มแกงกะทิเนี่ยแล้วมันสุมอยู่นะครับ คนเราเป็นยังไงครับคือร้อน คอแห้ง แล้วก็มึนเปรียบมึนเวียนหัวเห็นไหมครับอาการร้อนของธาตุไฟก็มากคอแห้งเสมหะน้ำมูกหายใจไม่สะดวกอันนี้คือเหมือนกับน้ำที่มันแห้งข้นติดขัด แล้วก็ลมหายใจฝืดเคืองหรือมีการแน่นอกมีการมึนหัวเห็นไหมลมไม่เดิน อันนี้ครับมันมีความค้างอยู่การเติมน้ำนะครับสังเกตว่าถ้าเรามีปัญหาแล้วเราไฟเรื้อรังนะครับเดี๋ยวจะเป็นรูปที่มีเวลาประกอบก็ได้ครับ ไฟนี่จะเริ่มดูแลก่อนอันนี้ตรงกับทฤษฎีของการแพทย์แผนไทยด้วยนะครับว่าเขาบอกว่าช่วงเวลากำลังของธาตุนะครับเรียกภาษาง่ายคือเวลาธาตุมันทำงานเนี่ย ไฟมันจะตั้งก่อนเหมือนเราต้มน้ำนะก่อนน้ำจะมีปัญหาเหมือนหม้อมันจะไหม้มันจะเดือดจะแห้งอ่ะมันต้องมีไฟก่อน ไฟจะเริ่มมาเขาบอกว่าจริงๆมันมีกำลัง7วัน แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นโรคที่ค่อนข้างแบบเป็นติดเชื้อ ฉับพลันแบบโควิดอย่างเงี้ยที่มันค่อนข้าง อาการลุกลามเร็วเนี่ยไม่ต้องถึง7วันนะวันที่1 2 3เนี่ยเป็นได้ทุกท่าเลยครับคือไฟมาก คอแห้งร้อนเนาะไข้ขึ้น น้ำข้นเนี่ยเสมหะน้ำมูกเจ็บคอหรือแม้กระทั่งมีผดผื่นคัน ปัสสาวะอุจจาระข้นเหลือง แห้งออกมาเป็นธาตุน้ำแล้วลมก็คือเนี่ยจุกเสียดแน่นปวดมึนเวียนบางทีมีอาการ ชามีอาการแบบเหมือนกับลมไม่เดินอันนี้ก็เป็นภายในวันช่วงวันที่1 2 3ได้เลยแต่ถ้ารีบแก้ มันก็จะเริ่มหายได้ภายในวันที่2ที่3ได้เหมือนกันนะครับคืออยู่ที่ว่าเราเป็นเร็วแก้เร็วหรือเปล่าแต่ถ้าปล่อยไว้ให้ลุกลามเนี่ย เวลากินไปเรื่อยๆเนี่ยสังเกตว่าไฟจะเริ่มมากน้ำจะเริ่มข้น ลมก็เหมือนกับเนี่ยเราต้มหม้อนานๆนะครับ มันก็หนืดเนาะมันก็หมุนไม่ได้ลมก็จะเริ่มอัดอั้น อันนี้คือธรรมชาติที่ในชีวิตจริงเราเห็นอยู่แล้ว เราแค่กลับเข้ามาสังเกตในร่างกายของเราสังเกตเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยจะรู้ว่ามันมีปัญหาติดขัดหรือเปล่า ทีนี้ เราจะมาดูว่า เราจะมาเติมน้ำเนี่ยให้เราสังเกตว่าน้ำเราแห้งหรือน้ำเราร้อนหรือเปล่าชัดเจนครับที่หมอพูดไปเสมหะน้ำมูก หรือแม้กระทั่งมีภาวะแบบเหมือนกับผิวเผลอที่มันเริ่มและแห้งข้นถ้าสีที่ข้นขึ้นเช่นเสมหะสีใสโอเค อันนี้อาจจะเริ่มร้อนข้นนิดหน่อยแต่ถ้าเริ่มออกไปทาง เหลืองๆ ออกไปทาง ข้นๆเนี่ยเริ่มมีไฟมากก็คือน้ำข้นเหมือนต้มน้ำเลยต้มแกงเนี่ยแรกๆสีใสๆหรือรัดหน้าก็ได้แต่พอเริ่มมากๆข้น ข้นแล้วเริ่มสีเข้มข้นก็มาอีกออกไปทางสีเขียวบางคนเขียวข้นบางคนเขียวออกไปทางน้ำตาลบางคนเขียวไปทางแดงมีเลือดปนแบบนี้ครับยิ่งร้อนยิ่งข้น เห็นไหมครับเราสังเกตได้นะครับโอเคถ้าไปเจอในเชิงวิทยาศาสตร์ตัวเชื้ออาจจะเป็นเชื้อมากขึ้นมีการติดเชื้อที่มากขึ้นแรงขึ้นอันนี้ก็สอดคล้องกันนะครับว่ายิ่งเชื้อมากแรงมากก็ยิ่งกระตุ้นธาตุไฟมากทำให้น้ำแห้ง เห็นไหมครับ แล้วไปตามที่หมอบอกนะครับว่าถ้าเราสังเกตได้เหงื่อข้นเค็มเหงื่อกลิ่นแรงเหงื่อที่มันฉุนเนี่ยก็คือไฟมากน้ำข้นเห็นไหมครับมันก็กลับมาล่องธรรมชาติอุจจาระปัสสาวะอะไรอย่างที่หมอพูดไปหรือประจำเดือนที่มันข้นมันแห้งมันสีคล้ำก็คือไฟมากน้ำแห้งตอนนี้ น้ำถูกกระทบนะครับว่า ถ้าเราจะแก้เนี่ยเราต้องเอาน้ำเก่าหรือน้ำที่เสียออกก่อนเช่นขับเสมหะขับอุจจาระปัสสาวะให้ออกแล้วบางคนที่ท้องเสียวันแรกๆเนี่ยไม่ต้องตกใจเป็นการขับพิษหรือบางคนเนี่ยพยายามขับเหงื่อออกแล้วมันก็จะเริ่มเย็นสดชื่นขึ้นเราก็ต้องเติมน้ำที่ดีเข้าไป ที่หมอพูดคิดว่าเติมน้ำเนี่ยคือจริงมันต้องเอาน้ำเก่าหรือน้ำเสียออกไปด้วยนะครับแล้วค่อยเติมน้ำดีสังเกตคนที่จะเริ่มฟื้นไข้เร็วบางทีปัสสาวะควรจะมากขึ้นอุจจาระควรจะมากขึ้นมีการขับเหงื่อ เอาน้ำพาเอาของเสียเอาพิษร้อนเอาไฟส่วนเกินออกแล้วก็เติมน้ำที่ดีเข้าไป เห็นไหมครับหมอพูดเนี่ย เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้มอะไรที่มันเดือดๆนะครับเราก็ต้องล้างของเก่าเติมของใหม่แล้วก็เบาไฟลงพอดีหมอจะพูดเหมือนกับเรารักษาคนอ่ะ ต้องทราบถึงอาการทราบของการตรวจต่างๆแล้วก็กลับมารู้หลักสมดุลธาตุแล้วค่อยเลือกวิธีการไม่งั้นอ๋อ ติดหวัดใช่ไหมเสี่ยงใช่ไหมเอาไปเลยครับสุมยาเอาไปเลยครับแช่เท้าร้อนๆเอาไปเลยครับกระชายขิงขมิ้น คุมไฟไม่ให้อยู่เลยครับจะยิ่งร้อนเปรียบเหมือนอะไรครับแล้วต้มน้ำข้นแล้วเราไปคนอย่างเดียวคนคือกระตุ้นลมเนาะไอ้พวกเครื่องเทศเนี่ยขิงข่าตะไคร้กระชายเนี่ยมันทำให้ลมเคลื่อนมันคนมาอย่างนั้นน่ะแต่ไม่ลดความร้อนไม่เติมน้ำสุดท้ายมีปัญหาอะไรครับ มันก็ไหม้อยู่ดีครับเพราะว่าไฟมันมากเกิน น้ำมันแห้งเกินมันคนเยอะเดียวคือมันกระตุ้นลม คนไข้หมอหลายคนเนี่ยไปที่ตามกระแสครับกินกระชายกินขิงบางคนกินพริกไทยด้วยนะร้อนเข้าไปอีก จนอะไรครับจนร้อนใน แล้วก็กรดไหลย้อนขึ้น กลายเป็นไอ้นี่ครับกลายเป็นโรคปัญหาเลิกร้อนแล้วก็ลมตี กดเกินขึ้นมาทนขึ้นมาแสบคอเข้าไปอีกกลัวเข้าไปอีกว่าเอ้ยฉันจะติดโควิดเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่ามันเกิดคนละโรคคนละกลไกนะครับบางคนไม่ใช่ติดในเชิงเชื้อโรคนะครับแต่ว่าเป็นเพราะว่าความไม่สมดุลเดี๋ยวจะชวนไปถึงการปรับลมนะครับเมื่อกี้เพิ่งพูดเหมือนเปรียบคือเหมือนการคน การคนปรับลมนะครับ ก็ถ้าเรา สามารถที่จะ ปรับลมได้เนี่ย เราจะรู้นะครับว่าการที่ ลมมันมีปัญหาเนี่ยครับมันจะอั้นเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปอีกทีนะครับ การที่ลมอั้นเนี่ยครับมันจะเหมือนที่หมอได้มีการพูดไปบ้างแล้วนะตอนคุมไฟเติมน้ำเนี่ย ก็จะมีการเหมือนลมไม่เดินเนี่ยอั้นอยู่เนี่ยมันก็จะมีการปวดมึนเวียนแน่นบางทีมีร้าวมีชา แล้วก็เริ่มมีจมูกไม่ได้กลิ่นนะถ้าเป็นในตระกูลโควิดที่หมอเจอมานะครับลิ้นไม่รับรส คือเหมือนลมมันไม่พากระแสประสาทให้ไหลเวียนไป บางคนไม่มีไข้เลยนะ มีแค่คอแห้งเจ็บคอระคายคอไอ ไอก็คือลมที่มันพยายามดันออกไอ บางคนไอลึกๆบางคนเนี่ยจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสเนี่ย ก็คือ พยายามไปอบสมุนไพรให้มันได้กลิ่นก็ได้นะครับแต่บางคนถ้าไข้ขึ้นด้วย คอแห้งด้วยเราไปอบคือกระตุ้นลมแต่ไม่เติมน้ำไม่ลดไฟสุดท้ายเลยครับ อาจจะ ยิ่ง กำเริบก็คือไม่หายนะครับเพราะว่ายิ่งมันเดือดเข้ามาเดือดมากๆนะครับการที่มันเดือดมากๆเนี่ย สังเกตนะครับว่าการที่มันเดือดมากๆนะครับ เราจะ ยังไงครับเราจะยิ่งพัดให้ลมเคลื่อนเนี่ย มันก็กระตุ้นธาตุไฟให้ยิ่งเดือดนะครับ มันเนี่ยครับเนี่ยมันเหมือนหม้อเนาะ หม้อมันอยู่นี่ครับเราพยายามอะไรครับบังหน้าตัวเองตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เนี่ยครับ เราพยายามไปพัดพัดพัดให้ลมมันเคลื่อนโอเคครับถ้าไฟมันไม่มากเท่าไหร่เนี่ย เราใช้การพัดขับเหงื่อออกสังเกตมันอาจจะโล่งขึ้นแต่คนที่ข้างในไฟโหมแล้วเราไปพัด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 ไฟก็ยิ่งโหมนะครับอันนี้อาจจะมีปัญหานะครับ คือหมอเนี่ยหลายครั้งนะครับบางคนเนี่ย มีไข้ต่ำๆตัวลุมๆแล้วก็แบบรู้สึกแบบมัน ร้อนๆเนี่ยไปวิ่งไปเดินให้เหงื่อออกหรือไปอบสมุนไพรหรือไปกินพริกไทย โอ้ยร้อนน้ำหูน้ำตาไหล เหงื่อออกเฮ้ยกลับโล่งกลับร้อนแล้วโล่งกลับตัวเย็นอันนี้เป็นสูตรหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้ามันไม่แข็งถ้าเราไม่แข็งแรงพอหรือถ้าเราแบบเหมือน ทุนเดิมไฟมันค้างเยอะเนี่ย อาจจะลุกลามกลายแทนที่พัดให้ดับไฟกลายเป็นอะไรครับพัดลมให้ไฟกระพือได้